ครับ สวัสดีครับ ดินน้ำลมไฟ นาไร่สวนผสมผสานนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาขณะนี้ก็เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้า นะครับ หลังจากฝนตกนะครับ สอง สองวันตอน อ่ากลางคืนฮะ เมื่อวาน เมื่อวานคือวันที่สิบ วันที่สิบสองนะครับ สิบสองก็ตก อ่า ช่วง ประมาณสัก สองทุ่มนะครับ ถึงประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็ตกหนักแต่ก็หนัก หนักไม่มากเท่าไหร่ หนักพอประมาณนะครับ ก็ ตกวันที่สิบสองก็ตกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ตีสักสี่สิบห้านาทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนวันที่ สิบสามนะครับ <coughs> ก็ตกลงมาอีกครับ ก็ช่วง ช่วงเดียวกันครับ ก็คือสองทุ่ม ถึงสามทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ตกพอๆกันครับ ก็หนักพอประมาณนะครับ สิ่งที่เห็นครับฟ้าหลังฝนนะครับ <coughs> ตอนนี้นะฮะ ช่วงเช้าของวันที่สิบสี่นะครับ นานะครับ <coughs> ก็จากที่ แล้งนะครับ ใกล้จะตายนะฮะ ก็ ดูเขียวชอุ่มขึ้นมานะครับ พอเดี๋ยวดูให้มันฟื้นตัวสักหน่อยเราก็จะลงปุ๋ยนะครับ อันนี้คือนาข้าวเหนียวนะครับ ไอ้สอง สองบิ้งทางนู้นไกลๆนะฮะ ที่เห็น อ่า ทางก่อนจะถึงบ้านคนนะครับ อันนั้นก็เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว <coughs> พัน สลินทรนะครับ ธัญสลินทรนะครับ นะครับ แล้วก็อันใกล้ๆนี้นะครับ ก็คือ ข้าวเหนียวกล่ำนะครับ นะฮะ เราทำข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ช่วงแรกก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ก็ ใส่เพื่อให้กระตุ้นนะฮะ ก็แล้วก็เว้นมานี่ก็น่าจะเกือบเดือนนะครับ เพราะฝนแรงครับ แล้วก็ <coughs> อันนั้นคือนานะครับ ส่วน ทางนี้นะครับ ก็เรามาดูเรื่อง ปลาบ่อปลานะครับ ฝนตกมาปลาก็เมื่อกี้เห็นลอยหัวอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ปลานะครับ ปลานิลครับ ประมาณ สองพัน ตัวนะครับ เนี่ยนะครับ ลอยหัวอยู่ให้เนี่ยลอยหัว <coughs> เต็มเลยนะครับ ได้รับฝนได้รับน้ำฝนสองวัน ไอ้ทางนู้นก็ที่ถึงท่อ ท่อ อันนู้นนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นท่อจาก อ่า เมื่อผมทำธนาคารน้ำใต้ดินเอาไว้นะครับ แล้วก็ เวลาน้ำมันนั่นก็ในในบ้านนะครับ ลงมาแล้วก็จะไหล จะมีสองท่อนะครับ นี่ท่อหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ท่อหนึ่งส่วนอันกลางนั้นนะฮะ <coughs> เป็นท่อ บางทีเราก็อาศัยน้ำประปาบางถ้าช่วงหน้าแล้งนะครับก็ก็ปล่อยลงนะครับ นี่นะครับก็คือ เอาจากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่ของหลวงพ่อสมานสิริปโยนะครับ ที่ผม เป็นลูกศิษย์ของท่านแล้วก็เอาทำวิธีการมาทำนะครับ พอน้ำจากในบ้านมันมันมันเป็นคูเป็นคันนะครับ มันก็ล่องมาแล้วก็ลงมาในบ่อแล้วก็เอามาใช้ในบ่อนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เห็นที่ลอยหัวอยู่นั่นคือปลานิลนะครับ ปลานิลหมันนะฮะปลานิลหมันเขาบอกว่าปลานิลหมันนะเอามาจากของ สำนักงานประมงนะครับ ขอบบ่อก็จะเห็นนี่นะครับนี่ก็เป็น มะม่วง แล้วก็ มะมะกล้วยนะครับมะพร้าวนะครับ ขอบบ่อนะฮะนี่ แล้วก็ เราก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับ มีโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำบาดาลใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สูบแล้วก็ลงบ่อนะครับ นี่นะฮะลงบ่อ พอถึงเวลาประมาณสัก แดดหน่อยๆหรือแดดอ่อนๆเป็นอันนี้เป็นระบบโมโนนะฮะเพราะว่ามัน มันได้ครับจะถูกตังหน่อยนะครับ แล้วก็จะสูบลงไปในบ่อเลย ก็จะช่วยได้อันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แท้งสำหรับเก็บน้ำนะครับ น้ำประปานะครับว่าบางทีเราต้องเอาน้ำประปาช่วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปั๊ม จากบ่อฮะเอาไปฉีด ให้น้ำนะครับ อันนี้คือสวน สวนกล้วยนะครับสวนกล้วย นะครับ <laughs> อันนี้ก็มีพวกกระพงกระเพรานี่กล้วย มีกล้วย มีมะปรางมีอะไรนะฮะนี่กล้วย มีสตอก็มีนะครับนี่ฝนตกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้บ่อนี้นะครับ ผมขุดไว้ได้ สองสามสี่วันนะฮะ พอวันแรกผมปล่อยน้ำเสร็จมันก็ประมาณนั้นก็จะยุบ แต่นี้ผมก็ย่ำโดยเอาดินเหนียว <coughs> อันนี้เป็นดินทรายนะเอาดินเหนียว มาย่ำสองแล้วผมย่ำย่ำเพราะว่าผมปล่อยลงไปเนี่ย มันจะมีน้ำขี้ปลาอยู่เป็นสีเขียวๆผมก็ดินเหนียวลงไปย่ำย่ำย่ำ แล้วผมก็ปล่อย ไว้นะฮะแล้วเอาน้ำใส่ครึ่งหนึ่ง พอตกตอนกลางคืนฝนตกพอมาสังเกต ตอนช่วงเช้าอีกวันคือวันที่สิบสามนะฝนยังไม่ตกตอนวันที่สิบสามนะครับน้ำก็ ไม่ยุบเท่าไหร่นะฮะยุบก็ประมาณสัก เกือบขนาดนี้นะฮะจากขอบบ่อนะครับ ตอนนี้พอกลางคืนเมื่อคืนฝนตกมากันนะฮะนี่ผมมาลองก็ดูแล้วลองเอาแหนแดงมาปล่อย สัก กำไม่ถึงกำมือนะฮะ ลองมาก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวน้ำจะแห้งนะฮะ นี่นี่ก็คือ นี่คือสวนกล้วยนะครับมีทั้ง ริมทางนู้นนะครับก็ไอ้ทางนู้นนะครับคือคือต้นต้นฝรั่ง นะฮะต้นฝรั่ง มีทั้งอ่า เป่าสือยิมซุงไส้แดงแล้วก็แตงโมนะครับ แล้วก็ทับทิมต้นหนึ่งก็ฝั่งทางนู้นก็จะมีพวกไผ่นะครับที่ผมเอาไผ่ <coughs> อ่าไผ่ไผ่ไผ่เลี้ยงนะครับมาเพาะแล้วก็มันขึ้นแล้วนะฮะ นะครับนี่นี่นะครับเนี่ย ก็ ขอบขอบคะนาตรงนี้ก็มีมะม่วงแล้วก็มี <coughs> แคนะครับมีแคมีต้นแค แคเตี้ยนะฮะเนี่ยเป็นคะนากินได้นะครับ ไอ้ฝั่งทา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 งด้านนู้นแล้วก็ <coughs> จะมี พวกแคแล้วก็จะมีชะอมนะฮะชะอมก็เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับเพราะมันแล้ง แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมแล้วก็จะมีพวกว่านหางจระเข้อยู่นะครับคะนาทางนู้น ก็เสริมกับไอ้ต้นไม้ที่มันตายไปนะฮะเอามาเสริม มีมะม่วงนะครับเนี่ย อันนี้เรามาต่อบ่อไอ้สวนตรงสวนกล้วยนะฮะก็จะมี <coughs> อันนี้ก็จะมีต้นกล้วยคือเล็บมือนางนะครับแล้วก็ มีหอมหอมทองหอมทองก็ประมาณเกือบยี่สิบต้น น้ำว้าน้ำว้าก็มีทั้งน้ำว้า อ่า ปากช่องห้าศูนย์น้ำว้า ธรรมดาเลยบางทีเขาเรียกเรียกว่ากล้วยเปรี้ยวนะครับบางทีกล้วยเปรี้ยวนะฮะแล้วมีกล้วยไข่สตอมี จำปาดะต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่ผม หลุมๆไว้บางบางมันก็อย่างว่านะฮะมันก็มีตายบ้างนะครับก็ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์การรอดตายก็ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีพวก อะโวคาโดตะไคร้นะครับไผ่ อ่านั้นก็จะปลูกพวกพืชสำหรับขึ้นนะฮะ เป็นเลื้อยเป็นพวก มะละอะไรต่ออะไรที่เราทำเป็นบ่ออะไรทำเป็นไอ้ท่อไว้เนี่ยครับเนี่ยนะฮะ นะครับ อันนี้คือขอบบ่อทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีที่นั่งพัก แดดเวลามาทำงานนะครับ นี่นะฮะแล้วก็นี่ <coughs> ก็จะทำเป็นลักษณะ เป็นเรียกลำรางนะครับบาง บางทีบางอันเขาก็เรียกของไส้ไก่แล้วแต่นะฮะลำราง ของไส้ไก่ของ ไส้หมูไส้อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่ามันก็ เป็นที่สำหรับว่า เวลาน้ำมันก็ เลาะรอบๆมันได้ซึมนะฮะซึมแผ่กระจาย คือน้ำเนี่ยมันก็ซึมไปเรื่อยพอมีน้ำก็ซึมต่อไปต่อไปมันก็แต่ว่า ถึงเวลาหน้าแล้งมันก็ <laughs> แห้งนะครับอันนี้ฝนถ่ายดูตอนฝนนะครับ อันนี้ ก็สำหรับเวลานั้นผมก็จะเอา ที่ใส่สายยางที่สูบ สูบน้ำมากระใส่นี่ก็มันก็จะกระจายไหลออกไปนะครับ ก็ไหลตามเป็นร่องไปเรื่อยๆนะครับนี่นะอันนี้ก็มีแตงโมนะแตงโมมันขึ้นเองนะครับอันนี้ ไผ่นะครับ ตอนนี้น้ำอันนี้เดี๋ยวก็ต้องสังเกตไว้ก่อนนะครับเพราะเขายังไม่กล้าปล่อยแหนแดงไปเยอะนะฮะเนี่ยนะครับ ก็มันก็แหนแดงเนี่ยขนาดนี้ถ้ามันได้ขนาดนี้แล้วถ้ามันน้ำอยู่นะเดี๋ยวก็เต็มเองฮะแต่ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ากว่าจะแตกกอกว่าอะไรกว่าจะนั่นไปถ้าจะให้มันดีก็เอามาเอามานะครับเยอะๆแล้วก็ปล่อย <coughs> มันจะขยาย แหนแดงมีประโยชน์นะฮะตรงไนโตรเจนนะครับ ส่วนบ่ออันนี้นะนี่นะครับ ผม ขุดเพื่อเวลาฝนตกมากๆจากบริเวณทั้งสวนทั้งเนี่ยทั้งนาอะไรน้ำก็จะไหลลงมานี่นะครับ นี่ฝนตก สิบสองสิบสามกลางคืนนะได้น้ำขนาดนี้นะครับ ที่เห็นว่าแหว่งนี้ไม่ใช่ขุดทรงแบบนี้นะฮะ <laughs> มันพังลงไปนะครับ ดินที่นี่นะฮะ ข้างข้างข้างบนแข็งจริงนะดินทรายพอขุดลงไปสัก เม็ดครึ่งนะครับเป็นดินอ่อนฮะแล้วพอขุดปั๊บมันก็จะสไลด์ลงสไลด์ลงนะครับ พอเวลาฝนตกมาพอน้ำขึ้นมันก็สไลด์เลยเป็นรูปแบบนี้ครับก็โอเคครับก็ เป็นรูปเป็นธรรมชาติ นะครับก็จะมีนี่มะละกอแขกดำนะครับไอ้ส่วนที่เห็น ไถใหม่ไถ พรวนใหม่นั่นก็คือ เราเคยปลูกพวกแตงโมนะฮะอันนี้ก็เคยปลูก อ่า <coughs> ข้าวโพดนะครับอันนี้ก็ คือปลูกผักพืชเชิงเดี่ยวช่วงนั้นนะฮะก็เริ่มต้นแรกๆทำก็ เก็บเกี่ยวไปแล้วฮะอันนี้ก็จะมาพรวนดินแล้วทำใหม่ไอ้ส่วนที่เห็นเสาขึ้นนี้นะครับ ก็จะทำเป็นค้างนะครับ แล้วทางด้านหลังสักสองช่วงนั้นก็จะ ทำเป็นที่ อ่า อ่า อะไรนะกระชังบกนะฮะกระชังบกเอามาตั้ง วางไว้นะครับแล้วก็จะจะเอาแหนแดงมาปล่อยแล้วก็หรือจะหาปลาหรืออะไรอะไรมาเลี้ยงบนกระชังบกนะครับ <coughs> แล้วค่อยๆทำนะช่วงนี้ก็ พอฝนตกแล้วก็แล้วปล่อยให้มันแน่นหน่อยนะครับว่าค่อยๆเนี่ยบากเอาไว้นะครับ อันนี้มะ <coughs> ฮอลแลนด์นะครับก็ ปลูกประมาณ สิบต้นก็เหลือสองต้นแล้วก็เลยให้น้องเขาไปปลูกสองสามต้น แล้วก็ ส่วนที่เหลือผมขุดขึ้นมาก็จะมีเป็นโรคเชื้อรานะฮะเชื้อราที่รากนะแล้วโคนเน่า ไอ้ แขกดำก็เหมือนกันนะครับก็จะมีโคนเน่าก็มี ตายไปสองต้นสามต้นนะครับ ส่วนทั้งหลุมทั้งนี้นะฮะที่เห็นเห็นเนี่ยเตรียมไว้ปลูกต้นไม้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นทางสำหรับ ขนสัมภาระต่างๆนะครับเนี่ยนะครับ ทำเป็นทางขนสัมภาระเพื่อจะเข้าออกในสวนนะครับ ก็จะมีเถียงนาตรงนี้สักหน่อยนะฮะแต่ยังไม่ทำไม่เสร็จนะครับค่อยๆ อันนี้ก็พริกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็อ้อยนะครับที่เห็นนี่ก็คือสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับก็มีหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมสี่หลุมห้าหลุมหกหลุมเจ็ดหลุมนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหลุมนะครับเนี่ยนะครับ สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ ฝนตกมาก็นั่นนะขึ้นแล้วนะฮะนี่ หลุมนึงก็ สี่ท่อนมั่งสี่ท่อนก็สี่ท่อนก็แปดตานะครับหัวท้าย สามท่อนมั่งนะครับ นะครับส่วนทางนี้ก็เป็นอ้อยเหมือนกันนะครับก็เป็นอ้อย ดำพันธุ์ มริชาติหรือบางทีเรียกว่าปาริชาตินะครับ ก็ สี่ท่อนมั่งสามท่อนมั่งก็สิ่งที่เห็นก็คือ เราซื้อมาจากทาง <coughs> ทางเว็บไซต์นะฮะพอมาเสร็จแล้วก็มันอาจจะเดินทางแล้วก็เนี่ยนะฮะ พอปลูกปลูกแล้วก็ <coughs> ก็เห็นนะฮะว่าอันนี้ก็ขึ้นต้นหนึ่งอันนั้นขึ้นต้นพอเลยไปทางนู้นนะครับก็จะ ขึ้นเยอะนะครับ มานะขึ้นเยอะนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ก็เพราะว่าสภาพดินอะไรต่ออะไรก็มันก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่ปักหลักปักเสานั้นก็กะว่าจะลงทุเรียนสัก สองสามต้นนะฮะแล้วก็ทดลองกันดูนะครับว่ามันจะอย่างไรแล้วก็ต้อง เอาท่อท่อซีเมนต์มาครอบครอบให้ตั้งเป็นที่สูงก่อนนะครับเพราะว่าน้ำจะขังอันนี้ก็มะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์หนองแสงนะครับมันหนองแสง พันธุ์มันดั้งเดิมหนองแสงสระบุรีนะครับก็เดี๋ยวนี้จะหายากแล้วนะครับ ที่เห็นตรงนู้นนะครับก็เป็นไผ่นะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ ไม่ใช่ฮะ สางมนครับอันนั้นสางมนครับอันนั้นสางมนไผ่นะครับ ส่วนกิมซุงทางนู้นครับ ไหนล่ะ นั่นฮะนะกิมซุงนะ ปลายนิ้วครับนะ นะฮะ กิมซุงนะครับกิมซุง ก็เอามาปลูกกอสอง อย่างละต้นก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราพวกทุนทรัพย์มันน้อยนะครับราคาก็ ไอ้อย่างกิมซุงก็เจ็ดสิบสางมนนี่ก็ร้อยหนึ่งนะฮะ ต้นมะม่วงที่เห็นนี่ก็ร้อยหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็น อ่า มะขามป้อมนะครับมะขามป้อมพันยักษ์นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมดูๆแล้วจะมีพันธุ์อินเดียพันธุ์อะไรเขาบอกมันนั่นแล้วก็เอาพันยักษ์เอาสิ่งที่หาเราหาได้นะครับนี่ แล้วส่วนตรงนี้นะครับก็ จะเป็นอ่า มะม่วงเขียวเสวยสามต้น อันนี้ผมก็เพาะจากเมล็ดไอ้ของคือ อันนี้มะยงชิดนะครับนะครับมะยงชิด ก็เพิ่งเพาะแล้วมันขึ้นก็เกิดมาก็ปลูก ที่เห็นไอ้ถังดำๆห้อยอยู่ตรงอันหนึ่งนะครับนนนะครับ นู่นนะครับ สับอยู่ในร่อง อันนี้ก็คือมะพร้าวนะครับมะพร้าวหอม มะพร้าวหอมพันเตี้ย นี่คือปลูกเขาว่ามันจะถี่ไปแต่ผมว่า ก็นะ ช่วง สี่เมตร สับนะระหว่างสองร่องนี้เราสับวางกันนะครับ สับวางกันนะฮะ ก็ดูไปฮะว่าเราก็ศึกษาไปปลูกระยะนี้ยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ ความเป็นไปได้ ข้างๆก็เป็น <coughs> หญ้าแฝกนะฮะ สงขลาสามนะครับเอามาจากสำนักงานพัฒนาที่ดินของอำนาจเจริญนะครับ แล้วเลาะตรงนี้ก็จะมีพวกผมแต่งสาวไปแล้ว <laughs> ไม่สาวแล้วตายแล้วนะก็มีเกิดบ้างฮะ ใบใบ <coughs> อีตูนะฮะหรือใบมังลักนะครับมีพริกแซมแซมไว้ นะฮะปลูกเอาไว้นี่ฮะฝนตกมาก็จะมีร่องน้ำ นะฮะ อันนี้ฮะร่องน้ำอย่างนี้นะครับมีที่เห็น แล้วส่วนทางนี้ก็จะมีเนี่ยในรั้วในรั้วบ้านนะครับ ก็จะมีพวก ลิ้นฟ้าหรือเพกาพวกมะม่วงต่างๆนะครับนี่นะฮะนู่นทางนู้นก็จะมีค้าง ค้างสำหรับ อ่าอันนั้นปลูกเสาวรสนะครับเสาวรสเราให้มันเลื้อยขึ้นไปนะครับ ว่าพืชพันธุ์พวกที่มันชอบเลื้อยนะฮะ อันนี้นะครับก็ ถั่วอินคาดาวอินคานะครับ นี่คือดาวอินคาครับถั่วดาวอินคาก็ไปปลูกไว้ สามสี่ต้นนะครับเนี่ยดาวอินคา นี่นะครับ ตัวนี้ โดนรบกวนด้วยมดแดงก็ ดูจะรอดไม่รอดนะครับ ก็ว่ากันไปทีหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็แหนแดงที่ ผมเอามาจากน้องชายนะครับเขาให้มาก็เลยมาเพาะจากตรงนี้นะครับ เพาะตรงนี้แล้วผมตักออกไป สามสี่กระบวยกระบวยขนาดนี้นะฮะกระบวยขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนตกมันก็น้ำมาขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตักเอาไปใส่ในบ่อ เรียบร้อยแล้วบ่อบ้างแล้วนะฮะต่อไปจะขยายพันธุ์นะครับเนี่ยมันก็พอมันหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วผมก็ตักออกตักออกแล้วเอาไปให้ปลานะครับ นี่ มะพร้าวพันธุ์เตี้ยนะฮะ มันก็ส่งถ้าเตี้ยมันก็ส่งเนี่ยนะฮะ ถ้า อันนี้ก็ปลูกมาอย่างน้อยก็สองปีขึ้นนะครับ นี่นะครับมีกล้วยมีมะกรูดนะฮะ แต่นี้ผมว่าผมดูทรงอย่างเงี้ย แล้วมาปลูกใกล้ๆกันเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอยู่นะอืมแล้วมัน พอมันคุมขึ้นมาหญ้ามันจะไม่ค่อยขึ้นแต่นี้ว่าร่องเราเนี่ยพื้นที่มันเล็กกันเลยลองดู นะฮะ นี่ก็ห้าหกเดือนแล้วฮะก็ห้าหกเดือนก็ได้ระดับนี้นะครับ ก็มันต้องปรับไปด้วยผมก็ทำน้ำหมักต่างๆเอาไว้นะครับนะ มีพวกขี้ มูลไก่มูลควายมูลวัวนะครับน้ำหมัก อี เอ็ม นะครับ ขยะไม่มีวันเต็มนะครับแล้วก็ ขยายเชื้อไตรโคเดอร์มาน้ำหมักปลาน้ำจืดนะครับพวกไส้ปลาพวกอะไรนะฮะแล้วก็อะไรในในบริเวณ ที่ ถ้าเรียกว่าอีกทีก็ที่จอดรถของรถเพื่อการเกษตรกรรมนะครับ นะฮะแล้วก็เลยกลายเป็นสำนักงานย่อมๆนะนี่ครับ ดินน้ำลมไฟนะครับนาไร่สวนผสมผสานนะครับก็ นะเนี่ยแล้วฮะก็ ปลูก เดินตามรอยพ่อหลวงนะครับ พอเพียงนะครับเอาเพื่อการพอเพียง ถ้าพอมันมีเหลือมีนั่นนะครับแล้วก็ แจกจ่ายกันไป แจกจ่ายเสร็จแล้วก็มันก็ต้องขายกันบ้างนะครับเพราะว่ามันต้องขายด้วยเพราะว่าอย่างน้อยคนเรานะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ย มัน มันกองทัพเขาว่าเดินโดยท้องก็ต้องบางทีการที่เอาของไปแลกเปลี่ยนแบบสมัยก่อนคงจะยาก มันก็ต้องใช้ เงินเงินทองนะฮะเงินนะฮะบัตเจ็ต ต้นทุนเพื่อเอาไป แลกกับสิ่งที่เราต้องการมานะครับเนี่ยนะครับ ดูนะครับว่า <coughs> หลังชีวิตที่เราเกษียณมาแล้วเนี่ยเรามาทำนะครับ คือเคยเห็นว่าไปมองเห็นโอ้มันทำง่ายทำง่ายพอมาลงทุนลงทำจริงๆครับ โอ้ องค์ประกอบมากครับ แหล่งน้ำเอ่ยสภาพดินเอ่ย นะครับ เงินทุนเอ่ยนะครับต่างๆนะเราก็ศึกษาหาว่าไอ้นั่นนี่ดีไอ้นั่นดีแล้วก็เอาเข้ามาใส่พอมาใส่ไปแล้วก็ เราจะเห็นด้วยตัวเองเลยนะครับว่า นี่แหละครับ ชีวิตการเกษตรกรนะครับ นะฮะมันก็ อย่างนี้แหละครับลุ่มๆดอนๆนะฮะถ้า ขาดไอ้บัตเจ็ตเป็นตัวนั้นขาดเงินทุนไปรับรองนะฮะ ไปยากครับ แต่ถ้ามีเงินทุนนะฮะ สบายครับ อ่าถ้ามันตายก็ซื้อมาใหม่หรือหาปุ๋ยหาอะไรหาคนงานมาช่วยทำอันนี้เราทำด้วย ที่เรา รักเกษตรนะครับเพื่อมาทำดูว่าเออเห็นว่าเขาทำง่ายพอผลสุดท้ายเรามาทำโอ้โห หนักนะครับตอนที่ปลูกไอ้พวกพวก มะเขือเทศเอ้ยพวก แตงไทยแตงโมอันเนี้ยโอ้โห แมลงเพียบฮะเพี้ย โรค ราโอ้โหใบหงิกใบงอ คือผลที่ได้มันก็คือเป็นประสบการณ์สอนให้เรารู้ว่า สมควรจะต้องทำอย่างไรนะครับก็แก้กันไปนะครับ เรา ทำไปก็แก้ไปว่าถามว่า ทำแล้วมันจะได้ทุนคืนไหม มันก็ตอบไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ทำเพราะ เรา รักหรืออนุรักษ์เกษตรนะครับเราก็จะทำเพราะว่าผสมผสานแล้วก็พอเพียงและช่วงนี้นะครับ ยิ่งเป็น <coughs> ภัยนะฮะ โรคโควิด อ่า สิบเก้านะครับก็เยอะ เป็นกันมาสามมันก็ไปไหนไม่ได้ก็ได้พวกนี้แล้วครับอาศัยมาทำเป็น อาหารรับประทานพวกปลามั่งพวก ใบอะไรต่ออะไรมั่งนะครับเนี่ยที่เราเห็นนะครับเนี่ย ที่พักพิงนะครับ นะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็น พวกมะม่วงพวกผักต่างๆนะฮะเอาไว้รับประทานนะฮะ ยามเช้าครับเนี่ย โอเคนะครับ <coughs> ขอให้ โชคดีมีชัยนะครับ ถ้าชมแล้ว ชอบใจนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับดินน้ำลมไฟนาไร่สวนผสมผสานนะครับ ก็ถ้าเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรนะฮะคือ ให้เห็นกันว่าเป็นยังไงเพียงแค่ให้ชม ชมวิวทิวทัศน์คือวิธีการทำเนี่ยจากที่ผมศึกษามามันก็โอ้ เยอะฮะ ก็ไม่ใช่สูตรคนนู้นคนนี้นะก็ชมมาเพื่อ มามาอะแดปหรือมาพัฒนาว่าเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคนะครับ ขอให้พระคุณศรีรัตนตรัยนะฮะพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะฮะ กับ บิดามารดานะคุณ คุณอนันต์นะครับ จงปกปักรักษาท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับหากชอบใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ โชคดีครับสวัสดีครับ